ว่าด้วยเรื่อง Daredevil Born Again ของ Marvel Television ทาง Disney+ Hotstar โดยผม แดนนี่ เด่นชัย นุ่นมันครับ ศรัทธาและความโกรธแค้น กฎหมายและความยุติธรรม พระเจ้าและปีศาจ ปีศาจแห่งเฮลคิทเช่น Daredevil ครับ ในเชิงสัญลักษณ์การที่แมตต์เมอร์ด็อกสูญเสียการมองเห็นทางกายภาพตั้งแต่เด็ก เปรียบเสมือนการที่โลกได้พรากภาพมายาออกไปจากเขา ต่างจากคนทั่วไปที่มองเห็นโลกภายนอก แต่กลับหลงลืมโลกที่แท้จริง แมตต์สามารถมองเห็นความจริงแท้ที่ซ่อนอยู่ภายในส่วนลึกของจิตใจนั้นได้ดีกว่าคนทั่วไป เขามองเห็นความกลัวของศัตรูผ่านเสียงหัวใจเต้น เขามองเห็นความเสื่อมทรามของสังคม ผ่านเสียงกรีดร้องของเหยื่อ เขามองเห็นความน่าซื่อใจคดของกฎหมาย ผ่านทุกคดีที่เขาว่าความ แต่แม้สัมผัสของเขาจะเฉียบคมแค่ไหน ก็ยังมีบางสิ่งที่เขาไม่อาจมองเห็น นั่นคือขีดจำกัดของตัวเองครับ แมทเชื่อว่าเขากำลังต่อสู้เพื่อความยุติธรรม แต่เขาไม่เคยแน่ใจเลยว่าความยุติธรรมของเขาหรือของพระเจ้า Daredevil กับวิลสันฟิชหรือคิงพิน คนที่เชื่อในโลกกับคนที่สร้างโลกขึ้นมาใหม่ เขาคือพระเจ้าแห่งเฮลคิทเช่น วิลสันฟิช คิงพิน ไม่ใช่แค่หัวหน้าอาชญากร แต่เขาเป็นผู้ที่ต้องการปกครองเมืองดั่งกำปั้นเหล็ก เขาไม่ได้เชื่อว่าตัวเองเป็นวายร้าย แต่เป็นผู้ปกป้อง ที่จะทำให้เมืองนี้แข็งแกร่งขึ้น วิลสันฟิชเปรียบเสมือนพระเจ้าที่ยอมทำให้เมืองลุกเป็นไฟเพื่อสร้างโลกขึ้นมาใหม่ ในขณะที่ Daredevil คือปีศาจที่ยอมล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพียงเพื่อรักษาความศรัทธา ฟิชไม่เชื่อในระบบยุติธรรมของมนุษย์ แมทไม่เชื่อในความเมตตาของพระเจ้า แต่ทั้งสองต่างก็เชื่อในพลังของกำปั้น ต่างกันเพียงแค่หนึ่งคนใช้มันเพื่อสร้างสิ่งใหม่ อีกคนใช้มันเพื่อปกป้องสิ่งเดิม Daredevil กับ The Punisher เส้นแบ่งระหว่างวีรบุรุษกับปีศาจ You hit them and they get back up. I hit them and they stay down. นายเล่นงานพวกมัน พวกมันก็ลุกขึ้นมาใหม่ แต่ฉันเล่นงานพวกมัน แล้วมันก็ไม่ลุกขึ้นมาอีกเลย ความขัดแย้งระหว่าง Daredevil และ The Punisher ไม่ใช่แค่เรื่องของวิธีการ แต่มันคือคำถามสำคัญที่คนดูต้องเผชิญ ความยุติธรรมคืออะไร แมทต้องการให้ศัตรูได้รับการลงโทษผ่านระบบกฎหมาย แฟรงค์แคสเซิล The Punisher ต้องการทำให้ศัตรูไม่สามารถทำผิดซ้ำได้อีก หากเราสูญเสียศรัทธาในกฎหมาย การใช้กำลังเพื่อแก้ไขปัญหาจะกลายเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ ใน Daredevil ซีซั่น3 ซึ่งจริงๆ นี่คือการดัดแปลงจาก comic ในส่วนของ Born Again ก่อนที่ในซีรีส์ซีซั่นใหม่นี้จะใช้ชื่อของ Born Again มาเป็นชื่อของซีรีส์ใหม่ การเกิดใหม่ของปีศาจและการปล่อยวางคือการที่แมทต้องเผชิญหน้ากับตัวเอง แมทได้ไปยังโบสถ์หลังจากเหตุการณ์ใน The Defender จบลง และเขาถูกเข้าใจว่าตายไปแล้วในเหตุการณ์ครั้งนั้น แต่เขาสาหัสปางตาย แต่ก็ยังลุกไหว จากนั้นเมื่อเขาได้พบกับซิสเตอร์แม็กกี้ ซึ่งต่อมาเปิดเผยว่าเป็นแม่แท้ๆของเขา ที่ช่วยดูแลเขาจนหายดีในช่วงเวลานี้ แมทต้องเผชิญหน้ากับคำถามสำคัญ เขาเริ่มต้นด้วยการเชื่อว่าพระเจ้ามีแผนให้เขาเป็น Daredevil แต่เขาสิ้นศรัทธาในพระเจ้าหลังจากที่ชีวิตพังทลาย สุดท้ายเขาตระหนักว่าเขาคือคนที่เลือกที่จะเป็น Daredevil ไม่ใช่เพราะพระเจ้าหรือโชคชะตา แต่มันคือการเลือกของตัวเขาเอง A man without hope is a man without fear. ชายผู้ไร้ซึ่งความหวัง คือชายผู้ไร้ซึ่งความกลัว การเกิดใหม่ของ Daredevil ในครั้งนั้น ไม่ใช่แค่การฟื้นฟูแค่ร่างกาย แต่มันคือการเข้าใจว่าตัวเองเป็นใครและเลือกที่จะเป็นสิ่งนั้นอย่างสมบูรณ์ ในที่สุดแมทก็ตระหนักว่าเขาไม่ต้องการคำอนุญาตจากพระเจ้าหรือระบบยุติธรรมอีกต่อไป เขาจะกลับมาเป็น Daredevil อีกครั้ง แต่ไม่ใช่ในฐานะทูตแห่งความยุติธรรม แต่เป็นในฐานะของตัวเอง ชายผู้ไร้ซึ่งความกลัว Daredevil Born Again การล่มสลายและการเกิดใหม่ของตัวตน ผ่านความเจ็บปวดและผ่านการสูญเสีย Born Again ในแง่ของคริสตศาสนา หมายถึงการกลับใจและการเกิดใหม่ทางจิตวิญญาณ การละทิ้งอดีตและการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ภายใต้ศรัทธาใหม่ แต่สำหรับ Daredevil การเกิดใหม่ไม่ได้หมายถึงการกลับไปหาศรัทธาเดิมเสมอไป แต่อาจหมายถึงการทำลายตัวตนเดิมทั้งหมดเพื่อสร้างบางสิ่งขึ้นมาใหม่จากเถ้าถ่าน สำหรับแมตต์ เมอร์ด็อก การเกิดใหม่อาจไม่ได้หมายถึงการได้รับพรจากพระเจ้า แต่มาจากความพังทลายอย่างสมบูรณ์ ความจริงที่ว่าเขาต้องตายก่อนถึงจะได้ฟื้นคืนมาในฐานะสิ่งที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม จะเป็นภาคต่อที่แท้จริงของแมตต์ เมอร์ด็อกหรือไม่ หรือจะเป็นการตีความใหม่ที่ทำให้เขากลายเป็นฮีโร่ในรูปแบบที่เป็นปีศาจที่แท้จริงกว่าเดิม ในเวอร์ชั่นของ Disney Plus ในครั้งนี้ไม่ใช่การดัดแปลงจาก comic Born Again โดยตรง แต่สิ่งที่แน่นอนคือมันเป็นบทใหม่ของแมตต์ เมอร์ด็อกที่จะแตกต่างจากที่เราเคยเห็น คิงพินหรือวิลสันฟิสกลับมา และเขาอาจจะแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิมในบทบาทใหม่อย่างนายกเทศมนตรีแห่งนิวยอร์ก ท้ายที่สุดนี้ Daredevil คือปีศาจที่มีศรัทธาหรือมนุษย์ที่ต้องการไถ่บาป แมตต์ เมอร์ด็อกไม่ใช่ชายผู้ศรัทธาอย่างบริสุทธิ์ใจอีกต่อไป เขาไม่ใช่ชายผู้เชื่อมั่นในกฎหมายโดยไม่ตั้งคำถามอีกต่อไป เขาอาจจะไม่ใช่ Daredevil คนเดิมที่เรารู้จักอีกต่อไป แต่เขาจะกลับมาแข็งแกร่งขึ้น โหดเหี้ยมขึ้น และอาจจะไร้ความปราณีกว่าที่เคยเป็น เราเป็นปีศาจเพราะมันคือทางเดียวที่เราสามารถปกป้องโลกนี้ได้ คำถามคือ ปีศาจตนนั้น มันยังเหลือความเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่า และนี่คือทั้งหมดของพรีวิว Daredevil Born Again กับผม แดนนี่ เด่นชัย นุ่นมันครับ Flashback ครับ ก่อนจะมาเป็น Daredevil Born Again ทาง Disney Plus Daredevil คือซีรีส์ Marvel Television ที่ออกฉายใน Netflix ในปี 2015 ถึง 2018 มีทั้งหมด 3 ซีซั่น และเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ได้รับคำชื่นชมมากที่สุดจากจักรวาล Marvel ซึ่งเข้าใจว่าในทีแรกเหมือนจะอยู่ใน MCU แต่ก็จู่ๆก็ออกมาประกาศว่าไม่อยู่ใน MCU แต่พอสักพักบอกจะ reboot จู่ๆก็ไม่ reboot และประกาศว่าที่เคยทำมาทั้งหมดเข้าร่วม MCU เรียบร้อยแล้ว ด้วยความที่โทนที่จริงจัง ดิบเถื่อน และการเล่าเรื่องที่เข้มข้นทำให้ Daredevil กลายเป็นที่น่าจดจำสำหรับโชว์ของซูเปอร์ฮีโร่จาก comic